อุปกรณ์ตั้งเวลาในการกลับทางหมุนมอเตอร์นะครับ สามารถจะนำไปใช้กับการพลิกถาดไข่ ในตู้ฟักไข่ได้นะครับ ตอนนี้เราทำการตั้งเวลาไว้ที่ off ไว้ที่ สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็เปิดการทำงาน on อยู่ที่ ห้า วินาที นะครับ โดยเรา สามารถกดดูได้จากฟังก์ชันที่ พี สามจุดสอง นะครับ ตัวนี้คือ on time นะครับ ตอนนี้เราตั้งอยู่ที่ ห้า วินาที กดอีกทีเป็นการ off time นะครับ เป็นการเคลียร์ เราตั้งอยู่ที่ สิบ วินาที และอีกตัวหนึ่งก็เป็น loop ก็คือเราตั้งไว้ที่ infinity นะครับ เป็นขีดขีดขีดนี่คือ infinity ก็คือบนไม่มีจบนะครับ ตัวนี้ใช้กับมอเตอร์ AC นะครับ โดยจะมี output ออกมาเป็นนิวตันนะครับ แล้วก็เป็น AC สองฝั่งของมอเตอร์นะครับ พอ ทามเมอร์ นับไปถึง สิบ วินาที ตัวมอเตอร์ก็จะเริ่มหมุน นะครับ เป็นเวลา ห้า วินาที โดยจะหมุนกลับ ซ้ายและกลับขวาไปเรื่อยๆ สลับกันไปนะครับ และเราสามารถต่อ limit switch เพื่อกันตำแหน่งไม่ให้มันเกินตำแหน่งได้ ครับ หรือถ้าเราต้องการจะต่อให้เป็น แมนนวลนะครับ ก็คือเราทำการกดเพื่อให้มันหมุนเอง ต่อเนื่องเรากดที่ปุ่มเปิดปิดให้เป็นปิดไปก่อนเป็น off เสร็จแล้วเรากดที่สวิตช์มาที่หมุน นะครับ ซี ดับเบิลยู ก็จะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หรือกลับทางหมุน มันก็จะกลับมาอีกทางหนึ่งนะครับ ถ้ามาเจอ limit ก็จะหยุด นะครับ จะหยุดค้างตาม limit ครับ เรา ทำงานในโหมด ทามเมอร์ เราก็จะเป็น auto นะครับ กดมาสวิตช์ตรงกลางแล้วเราก็กด on อีกทีหนึ่ง คราวนี้ก็จะทำงานตาม เวลาที่ on ไว้นะครับ ที่ตั้งไว้ ส่วนสายไฟนี่ครับ จะมีสาม สามเส้นนะครับ ต่อกับมอเตอร์ ตัวนี้ ออกมาเส้นสีฟ้านะครับ สีฟ้าจะมาต่อ limit switch ออกจาก limit switch ก็จะมาเข้าตัว capacitor แล้วก็ออกไปเข้าสายสีเขียวของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ เส้นสีเขียวของมอเตอร์นะครับ ส่วนเส้นสีแดงครับที่ออกมาจากตัวโมดูลนะครับ ก็ไปต่อกับตัว limit switch อีกฝั่งหนึ่ง และออกจาก limit switch ก็มาเข้า capacitor เหมือนกัน แล้วก็ capacitor ก็จะไปจ้ำกับตัวสายสีแดงของมอเตอร์ โดยที่สายสีเหลืองเราจะเจาะต่อต่อรวมกันมาที่ neutral นะครับ ของมอเตอร์นี้ต่อเข้า neutral ตัวนี้สามารถที่จะเสียบปลั๊ก AC ใช้งานได้ทันทีเลยครับ ในการนำไปใช้กับตู้ฟักไข่ในการหมุนถาดพลิกไข่นะครับกับไข่ให้ไข่เป็นทำการฟักนะครับ เราจะใช้โหมด auto ก่อน พอถึงเวลาใกล้จะทำการที่ตัวอ่อนจะเจาะแล้วจะเจาะออกจากไข่นะครับ ให้ทำการหยุดมอเตอร์โดยการกด off นะครับ แล้วเราก็ทำการตั้งตำแหน่งของตัวถาดให้ตั้งตรงนะครับ พอตั้งตรงแล้วเรากดมาที่ auto แล้วเราก็ปล่อยให้ถาดอยู่ในตำแหน่งที่ที่ตรงเพื่อรอให้ไข่เนี่ยทำการเจาะถูกเจาะออกมาเป็นตัว และนำไปพักให้แข็งแรงต่อไปนะครับ